อ่ะถึงไม่เกินห้าสิบ เอาจริงเปล่ามาดิ
อ่ะ
มวยไทยนะมวยไทยนะ
โอ้น้องหน้าตาแบบนี้น้องจะชกมวยเหรอครับ
สากลได้ไหม
เฮ้ยหันมาปรึกษาแม่ด้วยเว้ย
จะต่อยมวยไทยได้เปล่า สากลจัดไปสากลก็ได้ไม่มีคู่แล้ว ได้ไหมได้อ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
มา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 
เอาว่ะ รู้เรื่อง จะเมื่อยแล้ว
ตะกิดติดหมดคู่นี้
เฮ้ยเท่ากันอยู่ตัวเท่ากันอยู่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่บอก สิบสามไม่รู้ถ้าแพ้เด็กก็อายอ่ะงานเนี้ย
ไม่น่าออกมาตายเลยกู
มามวยสากลทีมงานครับฝากด้วยครับผมดูแลดีๆด้วยนะครับผม
เอาแล้ววาวุ่นวาวุ่น
อันนี้นี่ผมบอกเลยอนาคตไกลครับ
อย่าคุยเยอะ
น้องรถ
เตรียมปรินิพพานได้เลย
ผม
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้หนุ่มๆอย่าอย่ากรี๊ดขอร้อง
เดี๋ยวนะตอนนี้ตอนนี้คนดูในไลฟ์อยู่ห้าร้อยแปดสิบคนนะครับ
อันนี้เรียกว่าลิซ่าแบ็คพิงค์แห่งวงการมวย
โอ้ย
มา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  เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
มองกล้อง
มา
เอาแล้ว
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่มิสเตอร์ไฟออนทัวร์คันที่สิบครับขอบคุณที่ตลาดดิลามาร์เก็ตครับอันนี้เป็นมวยหญิงคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับผมซ้ายมือชื่ออะไรครับ
เอ๊ะอย่ามือมืออย่าห้ามจับมืออย่าจับนะ
ตกใจหมดเลย
เอาแค่ไมค์ก็พอ
ผมเป็นการเป็นงานนะเต๋งซ้ายมือชื่ออะไรครับ เมอรี่มาไหน พัทยา ไม่ใช่ออกคุณ
เกียรติ
นึกว่ากรี๊ดใคร
พี่ปีเตอร์
กรี๊ดฝาแฝดผม
โอ้ คิดอะไรเอ้ย
ไปอย่าตี
ปาไม้ไปเลยปาไม้ไปเลย
มันมีคอมเมนต์จากทางบ้านประกาศว่ากูดูอยู่นะไอวิทย์
มาขวามือชื่ออะไรครับ รถ
ติดอ้วม
ติดอวมและขอเสียงเชียร์หน่อย หนุ่มๆเชียร์เพียบมากติกาอะไร มวยสากลนั้นหนึ่งยกสามนาทีมาทนวมทนวม
เกินหน้าเกินตาแล้วพวกมึงอ่ะ
อ่ะชก
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรสองพันสองพัน
หาตัวตัวตัวจ้องขวาเอ้ยโดนหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรไอ้หนู
เขาบอกบังหลบหลบให้คนดูเขาจะดูผู้หญิงอ่ะ
เออ
หลบเลย
เอา ต่อยไป
เอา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 
เฮ้ยไม่มีโค้ชเลยเหรอ
ต่อยเสียสวยเลยนะ
เออ
ผมไม่กล้าดูอะไรอย่างนี้
เอ้ยยังติดท้องอยู่ยังต่อยท้องต่อยท้องเอ้ยต่อยหน้า เอ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอาขอเสียงกองเชียร์หน่อย
save ก่อนต้องใกล้ๆเออ เอ้ยเฮ้ย
ไหวไหม
ยังยังนะ เอาเป่าใหญ่ไอ้หนูน้อยทำไง
เป้าใหญ่ ตรงไหนใหญ่ตรงไหนใหญ่
เออ
โอ้ย
ออกออกบ้างออกบ้างออกบ้าง เออออกบ้าง้
โอ ย
ผมเด็กมันเออ เอ้ย
ทางบ้านบอกเป้าใหญ่ตรงไหน พูดดีๆ
เออเอ้ยเอ้ยเย็บหนึ่งสอง นับไหม
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมดูก่อนกรรมการดูก่อน
ไหวนะ
ไม่มีอะไรเขาบอกอย่างนี้
เขาบอกไหวเขาบอกไหว
เย็บออกออกไปเลยเออเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วขวาซ้ายไล่พอกันจัดไปเออโอ้ย
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับนับ
กรรมการนี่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 ดูดูดิกรรมการรับแมวด้วย
ฮะ ไม่เอาไม่เอา
ให้เขาไป โอเคแล้วผม สุดยอดนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับทั้งคู่ด้วยแล้วกันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นซองผมเห็นซองอ่อนๆจากทางทางนู้นแล้ว
สองเอาหน่อย
มาแล้วครับมาแล้ว
ว้าวโหต่อยน็อกนี้ต้องอัดฉีดครับผม เฮ้ยจะไหวอยู่เนี่ยมีใครเอาบ้างผู้หญิงอ่ะ ได้ถึงห้าสิบ ฮะ
รับรางวัลครับรับเหรียญครับรับเหรียญ
เอา เอางี้ดีกว่าคู่ผัวเมียเลยพี่เอาไหม
เอาคู่ผมเองดีกว่านะ
เอาคู่ผัวเมียเลยดีกว่าเอาเปล่า อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเปล่า เออมึงก็กูเอาไว้นี่
ถ่ายรูป
กลับบ้านไปเรียบร้อยนี่ <laughs>